อยากเช่าหมอไซค์เราไปเที่ยวกระบี่อันดามันละช่างน่าสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะ I want to see พอมาถึงฝรั่งตกใจ เฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดี ชอบกองัน ชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารังบอกข้าวที่ชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีว่ารัง
กราบคารวะท่าน ประชาชนมวลมหาประชาชนที่เคารพรักอย่างสูงยิ่งค่ะ พวกเรา วันนี้5เครือข่าย อันประกอบไปด้วย เครือข่ายสมัชชาปฏิรูปประเทศไทย เครือข่ายสุขภาพแห่งชาติ เครือข่ายคนรุ่นใหม่หัวใจพลเมือง เครือข่ายคนรักสุขภาพ และเครือข่ายคนรักประเทศไทยค่ะ พวกเรา ชื่นชมและ เห็นความตั้งใจความทรหดอดทนของ มวลมหาประชาชนมาเป็นเวลายาวนาน จนสุดจะทนแล้วกับรัฐบาลที่ ไม่ยอมรับฟังความไม่ยอมฟังเสียงของมหาชนนะคะวันนี้พวกเราจึงได้มีการแถลงข่าวนะแถลงข่าวแถลงการในเรื่องของการที่จะขอให้รัฐบาลได้ รับฟังอีกเสียงหนึ่งนะคะอย่างน้อยทำให้รัฐบาลได้หรือมวลสังคมได้เข้าใจในสิ่งที่ประชาชนกำลังต้องการนะคะว่าเราไม่ต้องการรัฐบาลอีกต่อไปแล้วนะคะ วันนี้เมื่อเช้าเราได้มีการแถลงข่าวไปแล้ววันนี้เราจึงมาประกาศเจตนารมณ์ณเวทีราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอเชิญอาจารย์รัตนาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์กรรณิกาบันเทิงจิตค่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์กรรณิกาด้วยค่ะ มันทนกันไม่ไหวแล้วพี่น้อง กับรัฐบาลที่หมดความชอบธรรม ระบอบทักษิณที่กลืนกินประเทศไทยวันนี้ เครือข่ายคนรักสุขภาพเครือข่ายคนรักประเทศไทยเครือข่ายสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยซึ่งมีทั้งหมด 77 จังหวัด เครือข่ายสุขภาพแห่งชาติ ที่มีสมัชชาสุขภาพแห่งชาติทั่วประเทศ 77 จังหวัดเช่นเดียวกัน และยังมีเครือข่ายคนรุ่นใหม่หัวใจพลเมือง ขอคารวะและกราบงามๆในดวงใจของมวลมหาประชาชนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องอธิปไตยของไทย และพร้อมที่จะจัดการบ้านเมืองด้วยพลังพลเมืองทุกท่านค่ะ แถลงการ เรื่อง ขอให้รักษาการนายกรัฐมนตรีและคณะ ลาออกและหยุดรักษาการทันที ตามที่บ้านเมืองได้เคลื่อนเข้าสู่ความไม่สงบมาเป็นเวลาเดือนเศษแล้ว อันมีผลพวงจากการที่พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลลุแก่อำนาจ กระทำการต่างๆในเรื่องที่ไม่สมควร จนเป็นที่มา ของการต่อต้านของมวลมหาประชาชนครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ครั้นเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2556 รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์ชินวัตร ชิงความได้เปรียบทางการเมืองประกาศยุบสภา ให้มีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งการเลือกตั้งใหม่ครั้งนี้หวังที่จะกลับมามีอำนาจเดิมๆอีกครั้งโดยไม่มีความจริงใจที่จะปฏิรูประบบการเมืองหรือกฎเกณฑ์ต่างๆก่อนที่จะให้มีการเลือกตั้ง การกระทำดังกล่าวเป็นการทำเพื่อประโยชน์ของตนและพวกพ้องตามคำสั่งการของผู้มีอำนาจนอกประเทศ รัฐบาลที่หมดความชอบธรรมนี้ มิได้ฟังเสียงมวลมหาประชาชนที่เราบอกพร่ำบอกทุกวัน 46 วันมาแล้วว่า ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง เครือข่ายคนรักสุขภาพเครือข่ายคนรักประเทศไทยเครือข่ายสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยเครือข่ายสุขภาพแห่งชาติและเครือข่ายคนรุ่นใหม่หัวใจพลเมือง ประกอบด้วยผู้คนจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐประชาชนเอกชนและภาควิชาการทั่วประเทศเราได้รวมตัวกันทำงานขับเคลื่อนการสร้างสังคมสุขภาวะอย่างต่อเนื่องมานานหลายปีแล้วซึ่งเคยมีคำขวัญที่เราบอกว่า ก้าวพ้นวิกฤตความไม่เป็นธรรม นำสังคมสู่สุขภาวะและวันนี้เราก็ต้องมาทำให้มันเป็นจริงให้ได้ เครือข่ายเราพิจารณาเห็นว่าขณะนี้ประเทศชาติได้เข้าสู่วิกฤตถึงที่สุด เหตุการณ์ต่างๆกำลังจะบานปลายไปในทางเลวร้ายหาทางออกไม่ได้ และถ้าหากรัฐบาลยังคงดื้อดึง ไม่นำพาต่อเสียงเรียกร้องอย่างสันติ ของมวลมหาประชาชนที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ทางเครือข่ายจึงขอแสดงเจตนารมณ์และเรียกร้องดังนี้ ข้อหนึ่ง ให้รักษาการนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร และคณะ ลาออกและหยุดรักษาการโดยทันที เพื่อเปิดช่องทางให้มีการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญโดยให้มีคนนอกเข้ามาเป็นคนกลางในการปฏิรูปกฎเกณฑ์ต่างๆที่สำคัญโดยใช้เวลาไม่เกิน1 ถึง 2 ปีเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยอย่างแท้จริง ประการที่สอง ขอให้มีการดำเนินการตามมาตรา 7 แห่งรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนทุกภาคส่วน โดยไม่มีพรรคการเมืองและแกนนำเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ทำหน้าที่บริหารประเทศชั่วคราว และดำเนินการให้ประชาชนทุกฝ่าย ได้เข้ามาร่วมกันทำการปฏิรูป แก้ไขกฎเกณฑ์กติกาสำคัญต่างๆแล้วจัดให้มีการทำประชามติ จากนั้นจึงจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ตามกติกานั้นต่อไปด้วยจิตคารวะแห่งเครือข่าย มวลมหาประชาชนทวงคืนอำนาจอธิปไตย ยิ่งลักษณ์และคณะระบอบทักษิณออกไปประเทศไทยจะเจริญและพัฒนา และขอเรียนเชิญคุณภารณีสวัสดิรักษ์ได้กล่าวบทกลอนของกวีศรีไลที่เรายังได้จดจำแล้วก็มันเป็นบทกลอนที่เข้ากับบรรยากาศในขณะนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
พี่น้องคะ เรื่องของการปฏิรูปประเทศไทย เครือข่ายได้ทำมีข้อเสนอต่อรัฐบาลมา แต่รัฐบาลนี้ดีแต่ไปต่างประเทศไม่เคยฟัง เอาหูไปอยู่กัมพูชาเอาตาไปอยู่ดูไบหรือยังไงคะ พี่น้องคะ มวลมหาประชาชนที่สู้เพื่อความถูกต้อง เราไม่ได้ทำเพื่อใคร เราทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อประเทศไทยของเราค่ะ การสู้เพื่อความถูกต้อง เราไม่เคยเดินโดยลำพังค่ะ วันนี้ในการแถลงการ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ ท่านได้มาให้กำลังใจกับพวกเราให้กำลังใจกับมวลมหาประชาชนเป็นบทกวี ดิฉันขออนุญาตอ่านหนึ่งบทค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราให้ลุงกำนันให้มวลมหาประชาชนทำเพื่อประเทศไทยของเราค่ะ อย่าใช้มือประนมนั่งก้มหน้า อย่าใช้มือประนมนั่งก้มหน้า อย่าใช้มือปิดตาเมื่อถูกย่ำ อย่าใช้มือแบขอความเป็นธรรม อย่าใช้มือแบขอความเป็นธรรม แต่ จงกำมือกล้า ประกาศชัย แต่จงกำมือกล้าประกาศชัยค่ะพี่น้องสู้สู้ค่ะพี่น้อง